สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีเมษนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะฮะดาวที่สมผุดบนท้องฟ้าเนี่ย สมผุดณวันที่1พฤศจิกายนนะฮะก็มีดาวย้ายมา3ดวงอาทิตย์พุธศุกร์นะฮะ ย้ายจากกันมาอยู่ตุล <coughs> นะฮะ ทีนี้ วันที่16เนี่ย อังคารเนี่ยจะย้ายจากมิถุน ถอยหลังไปอยู่ที่พฤษภนะครับผม <coughs> นะฮะ เท่ากับว่า ราศีเมษเนี่ย ดาวประจำตัวท่านเนี่ยก็คือดาว อังคารนะฮะ อังคารวันนี้เดี๋ยวนี้ อยู่ที่มิถุนก็คือภพสหัชชะนะฮะสหัชชะอาจจะเป็นเรื่องของการติดต่อ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง นะฮะ อาจจะว่าช่วงนี้คุณไปอยู่สหัชชะเนี่ย คุณอาจจะต้องเข้าสังคมอะไรบ่อยบ่อยขึ้นอาจเป็นอย่างนั้นก็ได้นะฮะเพราะสหัชชะเนี่ยเป็นเรื่องของการเข้าสังคมก็ได้นะฮะเจ้าชะตาอาจจะมีการเข้าสังคมมากขึ้นในช่วงนี้หรืออาจจะมีอะไรการ ติดต่ออะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าในช่วงเดือนนี้ก็ได้นะฮะ หรืออาจจะไปสัมพันธ์เกี่ยวกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูง มากขึ้นในช่วงเดือนนี้ก็ได้ และพอ16พฤศจิกายนเนี่ย อังคารจะย้ายไปอยู่ที่พฤษภ เท่ากับภพการเงิน นะฮะ พอกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ย ท่านเนี่ย จะเข้าไปยุ่ง เกี่ยวกับการเงินเป็นพิเศษ ในช่วงนั้นนะฮะทีนี้วันนี้เดี๋ยวนี้เขายังอยู่ที่มิถุนเนี่ยก็เราเท่ากับว่าท่านอาจจะมีการติดต่อ นะฮะ หรืออาจเข้าสังคม ติดต่อญาติพี่น้องเพื่อนฝูงและทีนี้ ดาวประจำของมิถุนเนี่ย ไปอยู่ที่ก็คือดาวพุธเนี่ยไปอยู่ที่ราศีตุลนะฮะไปอยู่ที่ราศีตุลเท่ากับว่าสหัชชะไปอยู่ที่ราศีตุลตุลเป็นอะไรตุลคือภพที่7นะฮะ อาจจะไปติดต่อ เกี่ยวกับ1คู่ครองหรือเปล่า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ได้ภพที่7เนี่ยคือปัตตนิ คู่ครองคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะฮะคุณไปติดต่อการติดต่อเข้าสู่ปัตตนิเท่ากับว่าอาจจะมีการติดต่อหุ้นส่วนใหม่ๆไหมถ้าเรื่องของการทำงาน นะฮะ อาจจะติดต่อเกี่ยวกับความรักก็ได้เพราะว่าปัตตนิเนี่ยคือคู่ครองไง ติดต่อเกี่ยวกับความรักก็ได้ นะฮะ ตรงเนี้ยเป็นรักเก่าไหมไม่ทายว่ารักเก่าเพราะอะไรฮะ เพราะว่าที่ราศีสิงห์เนี่ยดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำราศีสิงห์เนี่ยคือภพบุตตะ ปุตตะคืออะไรฮะสิ่งใหม่ๆความรักใหม่ๆ การลงทุนอะไรใหม่ๆบุตรบริวาร แล้วแต่ คือ1คนเนี่ยมันก็มี1เรื่อง10คน100คนก็10เรื่อง100เรื่อง แต่จะ100เรื่องพันเรื่องยังไงก็แล้วแต่ มันก็ต้องอยู่ภายใต้ของ ราศีมิถุนเนี่ยคือสหัชชะหรือราศีสิงห์เนี่ยนะฮะบางคนเนี่ย บุตรบริวาร อาจมาสร้างความเสียหาย ให้กับเจ้าชะตาก็ได้เพราะอะไรฮะอาทิตย์เนี่ย มาอยู่ตรงเนี้ยท่านเป็นนิดนิดคืออะไรฮะต้อยต่ำ ก็แสดงว่าดาวไม่มีพลังเลย นะฮะดาวเสียไหมดาวเสียตำแหน่งเสียดาวก็เสียด้วย นะฮะดาวก็เสียด้วยแล้วก็เล็งลัคนาเขาให้ นะฮะเล็งลัคนาเขาให้ ก็เท่ากับว่าบางคนน่ะ อาจจะมีบุตรบริวารสร้างความเสียหายให้นะฮะหรือบางคนไปติดต่ออะไรที่เกี่ยวความรัก มีปฏิสัมพันธ์อะไรเกี่ยวความรักเกิดอะไรฮะ อันนี้เป็นความรักใหม่ๆซะด้วยนะเกิดความเสียหายขึ้น นะฮะเกิดความเสียหายขึ้นเพราะว่าราหูเนี่ย เล็งอาทิตย์และเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อวันที่25เนี่ย เกิดปรากฏการณ์พิเศษขึ้นก็คือ ราหูอมอาทิตย์ก็คือสุริยุปราคาอาทิตย์ดับพออาทิตย์ดับเป็นยังไงอาทิตย์ก็สร้างปัญหาสินะฮะ รักใหม่ๆที่มีการติดต่อช่วงนี้เกิดปัญหาขึ้นไหม เป็นอย่างนั้นไหมลูกน้องหรือว่าลูกสร้างปัญหาให้มีไหมอาจจะเป็นอย่างนั้นได้นะฮะหรือการลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงนี้เกิดปัญหาไหมเป็นไปได้เพราะราหูเล็งอาทิตย์อาทิตย์เสียไหมอาทิตย์เสียเสียทั้ง ตำแหน่งของดาวเสียทั้งราหูมาเล็ง นะฮะราหูมาเล็งนะฮะทำให้เกิดอาทิตย์เกิดเรียกว่าอาทิตย์ดับ อาทิตย์ตรงเนี้ยตำแหน่งตัวเองก็ไม่มีภูมิคุ้มกันอะไรนะฮะแถมราหูมาอมอีกจะเหลืออะไรอาทิตย์ก็เลยสร้างปัญหาให้ค่อนข้างเยอะและอาทิตย์ก็ยังเล็งลัคนาเขาให้ด้วย นะฮะเท่ากับว่า บุตรบริวารความรักใหม่ๆการลงทุนอะไรอะไรใหม่ๆในช่วงนี้เกิดความเสียหายขึ้นแก่ดวงชะตาสำหรับราศีเมษในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างนั้นนะฮะ และดาวพุธเนี่ยสหัชชะเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย พุธเนี่ยมาอยู่ในคู่ครองมีการติดต่ออะไรคู่ครองใหม่ๆให้ระวังอะไรฮะราหูกับพุธเป็นคู่ศัตรูอีกนี่คู่ศัตรูอีก นะฮะ เขาเรียกว่าอะไรฮะเกิดมีวิวาทะต่อกัน เถียงกันไหม ราหูพุธเนี่ยเกิดเถียงกันไหมนะฮะเกิดเถียงกันไหมและมาจากราศีกันอีกพุธมาจากราศีกันมาจากอะไรฮะอาริคืออะไรเกิดปัญหาขึ้น มีความรักใหม่ๆเกิดปัญหามีความรักใหม่ๆเกิดปัญหาขึ้นนะฮะเกิดปัญหาขึ้นบุตรบริวารสร้างปัญหานะฮะ การลงทุนใหม่ๆสร้างปัญหาในช่วงนี้ เนี่ยราศี ในเดือนพฤศจิกาเนี่ย ราศีเมษ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ มาดูศุกร์สิ ศุกร์เป็นเจ้าเรือนราศีตุล นะฮะคู่ครองไปเจอใครไปเจอราหูเข้าให้นะฮะ ระวังเกิดการหลอกลวงขึ้น นะฮะ ระวังเกิดการหลอกลวงขึ้นในเรื่องของอะไรบ้างในเรื่องของเงินเงินทองทองในเรื่องของความรัก นะฮะ หรือในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆ อาจเกิดการหลอกลวงขึ้น นะฮะดาวสามดวงนี้เล็งราหู อันนี้ก็อมกัน ถือเป็นศัตรูไหมถือเป็นศัตรูกัน พุธกับราหูถือเป็นศัตรูกัน ศุกร์กับราหู ถ้าดีเป็นคู่โชคถ้าร้ายก็หลอกลวงแต่ตรงเนี้ย เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยเกรงว่าจะเป็นเรื่องของการหลอกลวงซะมากกว่าในการของให้คุณส่วนน้อยมากๆฮะที่จะให้คุณส่วนใหญ่ๆ จะมีการหลอกลวงขึ้นหลอกลวงอะไรหลอกลวงเรื่องความรัก หลอกลวงในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆนะฮะ หลอกลวงในเรื่องของลูกน้อง หลอกลวงอะไรไหมเพราะว่า อาทิตย์กับศุกร์เนี่ย เขาเป็นคู่สมพลให้กำลังซึ่งกันและกันนะฮะให้กำลังซึ่งกันและกัน ก็ทำให้อาทิตย์เนี่ย ลูกน้องบริวาร หลอกลวงไหมเขาเรียกว่าปุตตะอยู่ตรงเนี้ยไม่ดีบุตรบริวารความรักใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆนะฮะเกิดปัญหาอุปสรรคขึ้นเกิดการหลอกลวงอะไรบางอย่างขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วพอหลังจากที่อังคารย้ายไปอยู่ที่การเงินแล้วเท่ากับว่าเกิดปัญหาอะไรก็ไม่รู้คุณเนี่ย จะต้องใช้เงินใช้ทองละทีนี้ นะฮะตำแหน่งเนี้ย คุณจะต้องเขาเรียกว่าค่อนข้างจะต้องใช้เงินใช้ทองเพราะอะไรคุณไปยุ่งกับการเงินแล้วนะฮะอาจจะต้องมีการใช้เงินใช้ทองในเรื่องของการลงทุนใหม่ๆในเรื่องของคู่ครองคู่สูตรคู่สัญญาหรือ ในเรื่องของความรักในเรื่องของ การลงทุนนะฮะ อาจจะโดนหลอกตรงนี้ก็เลยต้องใช้เงินใช้ทองมาแก้ไขปัญหาอุปสรรคตรงนี้ก็ได้นะฮะ ดาวสามดวงเนี้ย กับราหูและเล็งรักราหูก็กุมรักช่วงพฤศจิกายนนี้ราศีเมษไม่ค่อยดีนะ นะฮะทายไว้เนี่ยไม่ให้ทายเพื่อให้ เรียกว่าตัดรอนกำลังใจไม่ใช่ทายอย่างนั้น ทายไว้เพื่อป้องกัน นะฮะผมทายเพื่อป้องกันมากกว่าที่จะทายให้ เสียกำลังใจไม่ได้คิดอย่างนั้น มันไม่ดีก็ต้องทายไม่ดี นะฮะเราจะไปสวนทายดีก็กระไรอยู่นะฮะดาวมันศัตรูกันทั้งนั้นเลยเนี่ยฮะเนี่ยนะฮะตรงนี้ต้องดีจริงๆต้องดีจริงๆนะฮะถึงจะเป็นให้โชคให้ลาภได้นะฮะราหูกับพุธเนี่ยไอ้ราหูกับศุกร์เนี่ยนะฮะแต่ พอมีดาวสององค์นี้มาร่วมด้วย น่าจะให้โทษซะมากกว่าให้คุณ นะครับนะฮะ ส่วนพระรหัสที่อยู่ตรงนี้ก็อยู่มาเป็นปีราหูตรงนี้ก็อยู่มาเป็นปีราหูมาจากอะไรราหูมาจากราศีกุมราศีกุมมาจากอะไรราศีกุมมาจากโชคลาภ ลาภะลาภะทับลักทับมาตั้งแต่มีนาปี66เอ้ยทับมาตั้งแต่มีนาปี65และจะทับต่อไปจนถึงตุลาปี66แสดงว่าช่วงนี้ถ้าทายว่ามีลาภผลเข้ามาในชีวิตไหมมีนะ ฮะมีนะครับ จะมีอย่างไร ถ้าต้องดูทักษะประกอบ ถ้าเป็นสีลาภผลนั้นมาแบบสะดวกเลยล่ะนะฮะแต่ไอ้ส่วนที่ทายร้ายตรงนี้ไม่เกี่ยวกันนะฮะไม่เกี่ยวกันนะฮะอันนี้เฉพาะราหูมาทับลักถ้าเป็นสีเนี่ยจะได้ลาภผลอย่างดีงามเลย แต่ถ้าราหูมาร้าย ลาภผลที่ได้มาจะต้องเป็นทุกขลาภ ทุกแบบได้ลาภมาแล้วทุกใจอ่ะ ได้ลาภมาแล้วทุกใจอ่ะจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ส่วน พระรหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนราศีมีนพระรหัสในภพ12เนี่ยก็บอกทุกคลิปอะฮะเพราะว่าเขาเป็นเดือนปีอ่ะไอ้ดาวปีอ่ะ ทายเดือนหน้าพระรหัสก็อยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนหรอกนะฮะพระรหัสเนี่ย จนเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าเรือนภพ12นะฮะ ผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ค่อยให้การสนับสนุน หรือบางคนเนี่ยพระรหัสมาดีจริงๆเนี่ย อาจมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยให้การช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังก็ทายได้เพราะว่าต้องดูทักษะไงแต่ละคนเนี่ย เกิดมาเนี่ยทักษะเกิดไม่เหมือนกันฉะนั้นทักษะจรก็ไม่เหมือนกัน พอไม่เหมือนกันเนี่ย เกิดทักษะพระรหัสมาดี ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลังถ้ามาร้ายนะ ผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังไม่ให้การสนับสนุนเลยช่วงนี้เป็นอย่างนั้นไปนะครับผมและพระรหัสยังมาจากราศีธนูด้วยนะฮะมาจากราศีธนูด้วย ธนูเนี่ยคืออะไรฮะธนูก็คือสุภะฮะคันลองชีวิต การใช้ชีวิตในช่วงปีนี้ ไปอยู่ในภพ12เนี่ยก็ต้องดูทักษะเลยว่า สุภะเนี่ย ที่มาอยู่ตรงนี้คุณปีนี้ทำอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ถ้ารักษามาดีก็ดีไปทักษะมาร้ายอันนี้ก็ต้องทายร้ายไป นะฮะอะไรที่อยู่เบื้องหลังอาจจะไม่ดีงามก็ได้หรือบางทีอะไรที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยดีงามเหลือเกิน นะฮะทักษะเนี่ยเป็นตัวบอกทีนี้มังกรคือการงาน นะฮะการงานเป็นเกษตร แต่ดาวเสาร์เนี่ย ก็คือดาวเสาร์อะฮะ เสาทับตรงไหน ทายทุกข์ทายโศกให้ทายเสาเสาทับการงานถึงจะเป็นเกษตรถึงเป็นบ้านเขาแต่เสาทับการงานก็ต้องทายว่า ช่วงนี้อาจจะเครียดเรื่องงานไหม วิตกกังวลเรื่องงานนะฮะวิตกกังวลเรื่องงานไหม นะครับผมอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ถ้าทักษะมาดีงานปีนี้ก็ดีแต่งานดีอย่างไร นอกเหนือจากทักษะแล้วยังมีดาวเดิมอีกครับ ดาวเดิมนี่แหละตัวดีเลยแหละตัวบอกว่า ดีไหมร้ายไหม นะดีไหมร้ายไหม นะฮะเช่นที่มังกรมีใครอยู่อ่ะ ถ้ามังกรลองมีพระศุกร์อยู่สิ กรกฎลองมีพระศุกร์อยู่สินะฮะดาวเดิมนะฮะเมื่อพูดถึงดาวเดิม อันนี้ ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูเกิดขัดลาภขัดผลขึ้นการงานแทนที่จะดี บางทีเป็นสีมาน่าจะดีไหมก็ดีแหละแต่มันขัดลาภขัดผลอะไรอยู่เหมือนกับจะได้เอ๊ะทำไมไม่ได้นั่นแหละ ประมาณอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยแล้วยังมีดาวร้ายๆอื่นๆอีกนะฮะอย่างเช่น มีอังคารมีจันทร์อยู่ไหมอ่ะเนี่ยดาวร้ายๆพวกเนี้ยนะฮะทำให้พระเสาร์เนี่ยเกิดความเสียหายขึ้นต้องดูว่าเดิมใครมีอะไรอย่างไรอยู่ในชะตาเกิดไหม ถ้ามี ก็ต้องทาย ถ้าสมมติว่าทักษะมาดีอ่ะแต่มีดาวร้ายดาวศัตรูแอบอยู่เงี้ย ในส่วนของการงานอาจจะได้อะไรดีๆมาแต่อาจจะต้องเสียอะไรไปไหมนั่น อยู่ที่ว่ามีใครมาอยู่ตรงนี้ไหมอ่ะที่มังกรและกรกฎอ่ะอันเนี้ยสำคัญนะอันเนี้ยสำคัญนะครับผม ส่วน มฤตยูเนี่ยผมทายแยกไว้แล้วผมไม่ลงตอนนี้มฤตยูเนี่ยถ้าทางสุริยญาติท่านก็อยู่ที่พฤษภนะอันนั้นก็ต้องทายแยกไปเพราะมฤตยูเนี่ยเป็นดาว7ปีทายครั้งเดียว อ่านกัน7ปีเลยเพราะว่าใน7ปีนี้เขาก็อยู่ที่เรื่องนั้นๆนะฮะท่านก็อยู่ในเรื่องนั้นๆนะครับผมนะฮะ ทีนี้มาดู ดาวเกตที่ธนูบ้าง สุภะคือคันลองชีวิตอย่างที่บอกมีเกตอยู่ คันลองชีวิตช่วงนี้อาจจะวุ่นวุ่นสักหน่อยหนึ่งในราศีเมษ ช่วงนี้2เดือนท่านอยู่ตรงนี้2เดือนก็แสดงว่าภายในจากนี้ไปประมาณเดือนกว่าๆเพราะท่านอยู่มาหลายวันแล้วก็ประมาณเดือนกว่าๆหรือบางทีก็ตี2เดือนก็ได้ อาจจะ ชีวิตช่วงนี้การใช้ชีวิตไม่ค่อยนิ่ง มีอะไรวุ่นวุ่นอยู่เหมือนกันมีอะไรวุ่นวุ่นอยู่เหมือนกันแต่พระเกศเนี่ยอาจจะเป็นดาวที่เรียกว่า ดาวทำบุญก็ได้ นะฮะ ช่วงนี้ชอบทำบุญเข้าวัดไหม บางคนก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันดาวเกตนะฮะชอบทำบุญเข้าวัดเข้าวาไหมนะหรือที่แน่ๆช่วงนี้ชีวิตมักไม่ค่อยนิ่ง มีอะไรวุ่นๆให้ทำอยู่เสมอๆเป็นอย่างนี้นะฮะราศีเมษเป็นอย่างนี้นะครับผมนะฮะ น่าจะมีประมาณนี้ราศีเมษน่าจะประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจทำให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะฮะก็อย่าลืมนะฮะแต่ละคน จะให้ราศีเมษเป็นอย่างนี้ทุกคนเป็นไปไม่ได้นะฮะเนื่องจาก 1 ทักษะไม่เหมือนกัน 2 ดาวเดิมที่สถิตณขณะเกิดก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นคำทำนายมันจะผิดแผกแตกต่างกันแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่อาจจะประมาณคล้ายๆกันก็เป็นอย่างนั้นได้นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับผม